มีผีบังทางอยู่หลายที่มากเลยนะครับเอาจริงแล้วนะ ดันหนึ่งก็เช่นกันนะ ขอดันพิเศษก่อนแล้วกันนะครับนะ ห้องนิรภัยโรงเรียนเวทมนต์ โล่งแปลกๆจนกูรู้สึกหวาดระแวงไปทั่ว โอ้ยเสาพวกนี้น่ารำคาญเป็นบ้า มีสมบัติอยู่2ชิ้นด้วยกัน โอ้ อุปกรณ์ใหม่นะครับคาถาใหม่เยี่ยมเลย โอ้ my god อีกแล้วเหรอ เอ๊ะ มีอีกเหรอ ปกติดูมินิแมปตลอดแท้ๆเลย ครั้งนี้พลาดนะครับ เนียนเหลือเกิน เดี๋ยวจบเวอร์3คงเป็นเวลาโอกาสอันดีที่จะได้เอาฟราวี่มาอยู่ด้วย เอาละ เสร็จสิ้น ยังเหลืออีก กี่ก็ไม่รู้แหละ แต่ที่อยากไปตอนนี้ก็คือตั้งแต่ดันหนึ่งเลยครับ ทางที่ผีเคยบล็อก ข้องใจสุดๆ มีอีกหลายจุดเลยล่ะ โอ้แล้วก็มีเท่นให้เหยียบ แต่ปกติ กำลังเชื่อมต่อ หาสมุดบันทึกเจอแล้วเหรอเข้าใจแล้วจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอเค คงได้ไล่แก้ปัญหากับแม่สาวคนอีกนาน <laughs> ขอบใจที่รอนะรีบอ่านดูกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สมุดบันทึกของโลล่า3วันที่21พฤษภาคม ปี AH 382เดี๋ยวผมน้ำเงิน
จริงๆแล้ว ข้าโดนแกล้งตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะ
เฮ้ย อะไรกัน โดนแกล้งอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ โดนล้อทุกวันจนเป็นกิจวัตรเลย เงินก็ถูกขโมย แถมยังไม่ให้เข้าห้องเรียน เพราะตัวเหม็น ข้าทนต่อไปแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วยท่านอาจารย์
โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆ ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้กันนะ
จริงๆ ก็มีหลายคน แต่จอห์นกับฮันนาน่ากลัวที่สุด
จอห์นกับฮันนางั้นเหรอ เด็กพวกนี้นิสัยไม่ดีจริงๆ ลอร่า เธอน่ะเป็นเด็กนิสัยไม่ดี
เอ๊ะ ฮะว่าไงนะ
คิดว่าเด็กคนอื่นจะไม่พูดถึงเรื่องเธออย่างนั้นเหรอฮะ
มา อะไร
นี่เจฟ เจฟ มานี่หน่อยสิ โรร่าถูกรังแกอย่างนั้นเหรอ จริงหรือเปล่านะฮะ โรร่าเธอพูดแบบนั้นเหรอครับ พวกเราแค่อยากสนิทกับเธอน่ะ
ฮะ ไม่จริงอะ
โรร่าน่ะมักจะพูดดูถูกและไม่สนใจพวกเรา
ข้าน่ะเหรอ
แต่อย่าไปโทษเธอเลย พวกเราไม่เป็นไรจริงๆครับ
ไม่จริงนะ
ไม่เคยคิดจะกลับใจเลยสินะ พรุ่งนี้ถือป้ายนี้แล้วเดินขอโทษเพื่อนของเธอซะนะ
ข้าเนี่ยนะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ท่านอาจารย์ข้าไม่ได้ใส่ร้ายคนอื่นนะ
ฮะ อุ๊ยตาย นี่ ตายจริง นี่เธอกล้าเถียงครูอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะ
พรุ่งนี้ครูจะสืบสวนทุกอย่างเอง อย่าคิดว่าจะรอดนะ <laughs> อีโง่เอ้ย
โอ๊ะ
หัดรู้เรื่องรู้ราวกับเขาบ้างสิวะ
อะไรกันเนี่ย
เชี่ย นี่ข้าทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ นี่ต้องเกิดเรื่องกับข้า เชี่ยคำถามมากมายอยู่ในหัว อะไรกันน่ะ ทำไมทำเรื่องแบบนี้กับนักเรียนได้นะ เฮ้ย ถ้าหาสมุดบันทึกเล่มอื่นน่ะ เจอแล้วอ่ะ บอกฉันด้วยนะ ช่วยหน่อยแล้วกันนะ อีเด็กสื่อวิญญาณน่ะ เธอผมสีฟ้าเหมือนกันเลยนะครับ แค่ผมไม่ได้ยุ่ง แต่ผมว่าเธอเหมือนโรร่ามากๆเลยว่ะ